One two three วันเก่าที่ครับผมครับอยู่กับผมสดเดนเจอร์วันนี้ ยังไงครับผม เห็นอะไรอะไรแวบๆหรือเปล่าผม ใช่ผมได้ทอนตั้งแต่เที่ยงนั่นแปลว่า ผมจะได้ขึ้นอัลต้าตั้งแต่วันแรกนั่นเองครับผม โอเคงั้นก็ดูเลยดีกว่า ปั๊บปั๊บ แจกเลยผมว่ามีตั้ง2 ล้านแล้วเนี่ย20 ล้านถ่ายรูปด้วยอย่าลืม คือเป็นของดูต่างหน้าหน่อย ปั๊บ โอเค เรียบร้อยงั้นก็รีวิวเลยดีกว่าผมแต่ว่า วันนี้ขอ เอาว่ารีวิวในวันพรุ่งนี้นะผมเพราะว่า4 โมงแล้วจะรีวิวอีกเหรอ หรือว่าคลิปนี้ก็ลงงั้นก็อัปเกรดของต่างๆแล้วกันครับผม นี่ อัปเกรดเลยครับผมพอในตัวนี้ไม่จำเป็นอยู่ดีเลย สุ่มก็ยากยากอะไรก็ยากหมดเลย โอเคงั้นเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับผม สวัสดีตอนเช้าอีกครั้งหนึ่งนะครับผมวันนี้เป็นวันที่1เดือนเมษา วันพรุ่งนี้เป็นวันเกิดผมแล้วครับผม นั่นแปลว่าผมจะได้โทรศัพท์เครื่องใหม่แล้วเว้ย แค่ขอให้เซ็ตสูก็พอ จะได้อัดคลิปได้ไงโอ้ ที่จำคลิป Blox Fruits ได้หรือเปล่าผมก็คือเป็นเครื่องแม่ผมใช้เครื่องแม่เอง โอเคมารีวิวเจ้าธอร์เลยดีกว่า ไปโชว์เลยดีกว่าครับบาย
I finally found my.
นักรบสายฟ้าผู้บ้าคลั่งธอร์ เป็นสายหักไปเป็นฝ่ายว่องไวธาตุไม้เอ้ยช่วยธาตุไฟ <laughs> สายว่องไวธาตุไฟ ค่าเลือดค่าแม็ก ทุกตัวเกมก็ยังไม่บอกครับผมค่าเลือดก็ตัวเกมก็ไม่บอกเหมือนกันเพราะผมไม่หาไง โอเค skill ที่หนึ่ง ธอร์ แฮกมอน สร้างความเสียหาย 2,000% สร้างพลังจุติลงในพื้นที่และทำให้ศัตรูกระเด็นถอยหลัง จะเป็น skill กระเด็นนะครับผม skill กระเด็น skill ที่สอง สร้างความเสียหาย 240% เอ้ยนั่น hyper ดีกว่า เอ้ยนี่ สร้างความเสียหาย 200% ของพลังโจมตีพื้นที่ลดอัตราหลบหลีกของศัตรู 25 เซน30 วิ ลดพลังป้องกันทางกายภาค ของศัตรู 25,000 หน่วย ในเวลา 10 วิ skill hyper ต้านพลังป้องกันหลายธาตุ โอเคก็ skill ก็ดูแบบ ธรรมดาหน่อยครับผม โอ้ยเป็นหวัดเหลือเกิน อ๋อใช่ เกียร์ฟรีก็มีนางนี้ครับผม ของนายศิลปะล้วนๆเลย งั้นก็ลองทดสอบใน396ครับผม ปั๊บ นี่ skill 1ครับผม skill 2ตีธรรมดา ตีธรรมดา ตีธรรมดา ตีธรรมดาพลาดรัวๆเลย skill 1โอ้ล่วงล่วงนี่ครับรออะไร <laughs> โอเค skill 2ตีธรรมดาล่วง โอเคครับด่านนี้ไม่เหมาะสำหรับธอร์ โอเคผม แกว่าคุ้มไหมที่จะปั้นให้มัน max ไม่คุ้มครับผม ขับผีดอเลยดีกว่าง่ายกว่าเยอะเลย แล้วก็สอบของนี้ก็คือ ด่านนี้ครับผม skill 1 skill 2ตีธรรมดา ตีธรรมดา ตีธรรมดา skill 1โอ้จบป้อมเลยครับผม แหมได้โบนัสที100อีกได้เซนรองเท้ามา โอเคผมงั้นก็จัดทีมไปตะลุย VP ดีกว่าครับผม ทีมอะไรกับทีม2เป็น CP ครับผม ก็แค่เปลี่ยนจากตัวป่วนเพิ่มผมเอาตัวป่วนเพิ่มเพื่อกลายเป็น กล่องเลยครับผม มา ผมขอตัดวีโอไปดีกว่าโอเค ทีมแรกครับจะอดัมเลยครับผม เขาจะผมอดัมเอาใช้แทนเดสนัทก็ได้ครับผม ถ้าเกิดมีเดสนัทนะ งั้นผมเอามาแทน มาแทนวิลลี่มารู้ครับผมเพราะว่าวิลลี่มารู้อะ skill แพ้ไม่ได้ตกแพ้ไม่ได้ อมตะเลยอะไม่รู้อมตะถ้าเกิดรู้อมตะปาดีใช้ไปแล้วนะ โอเค skill หนึ่ง เป็นตัวบินมา skill สอง ครับผมโดนไปผมร่วงเลย ร่วงอย่างต่อหน้าต่อตา โคโดนระบำน้อยโยนอีก skill หนึ่ง ตัวบินมึงไม่ได้ โอ้โหแพ้ไม่ได้ก๊อปอะไรเลยตัวบินจะปวดอีก แพ้ครับผมตานี้ คืออดัมไม่ใช่แทนด้วยก็ได้ครับผมโอเค บาทชิปเสียแป้มเลย โอเคมีตัวบินสวยจะได้รีวิวอย่างถูกจังหวะ เพราะว่านี้ไม่รู้ว่าใช้หรือเปล่าผมก็ใช้อยู่ครับผม skill หนึ่ง ได้ดาเมจชีปิวหายไปไหนนั่นน่ะ <laughs> save ชีวิตก่อนครับผม save ชีวิตไว้ skill เห็นทอไปอยู่ครับผม แต่ว่าไม่กระเด็นเลย <coughs> อ๋อใช่ลืมบอกไปครับว่าทั้งสอง skill ของทอไม่ทะลุอมตะครับผม โอ้ ล่วงรัวเรือ สู้ได้ครับผมเพราะว่ามีตัวก๊อปโดหนึ่ง แต่ว่าคือแวะบ้านไม่สู้กันเถอะ คือในไม่ชีผมไว้แค่เอาไว้ก๊อปเฉยอะ คิวโคตรไร้ประโยชน์ โอเคตัวมันโยนบางโคตรอะแล้วผมเอาคนนี้เศรษฐีครับผม แต่ว่าไม่เป็นไรผมงั้นก็ใช้วิธีไปก่อนแล้วกัน ก็ใช่ผมจะเล่นไป3ตาผม โอ้ยมีตัวบินผมไม่เอาผมจะซีเรียสตอนที่มีตัวบินแหละ ตอนที่มีตัวบินโอเค ไม่มีตัวบินไม่เอาไม่เอา โอ้โห มูเยลลี่แต่ว่า ไม่มีตัวบิน ของชาตินี้สงสัยบ้านเกียร์มาสุดแน่นอน โอเค มา ขออนุญาตปิดไมค์ผมเพราะว่า ขี้เกียจพูดแล้ว ชนะนะครับผม ได้3ตาครับผม โดยรวมแล้วแพ้1ชนะ2เป็นยังไงครับ สำหรับการรีวิวธอร์ แต่ว่าผมแนะนำว่าอย่าปั้นแน็กเด็ดขาดผมในลีกธรรมดาในลีกธรรมดาก็พอได้อยู่แต่ในตำนานลีกตำนานเนี่ยไม่ไหวครับไม่ไหว ถ้าทางที่ดีสุดก็คือทำP100เลยดีกว่าผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เจอใหม่คลิปหน้าบาย